เรียบร้อย โดนจริง
บนหางหัวเนี่ย ซุ่มซุ่มซุ่ม โอ้ยปลากระทิงเว้ยปลากระทิง สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมาส่อง กุ้งแล้วก็ปลากันนะ อันนี้มันเป็นเขาเรียกว่าเริ่มหน้าแล้งแล้ว น้ำก็จะประมาณนี้ แห้งแล้วไม่ค่อยเห็นอะไรเลยนะ โอเคเราไปส่องกันเลยดีกว่า อันนี้น้ำแห้งแล้วนี่ด้วยปืนเนี่ย แล้วก็มันจะมี เมื่อกี้เก็บขวดแล้วก็ตัดขวดด้วย ตัวใหญ่ไหม มาเดี๋ยวไปสอยปลาให้ดูนะ เจอแล้ว ปลาก้างภูเขานะ ไหนไหน นี่เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม จับ อุ๊ย ทำไมมันไม่ตาย ไม่โดนนี่หว่า มาเลย หนอ
ยังอยู่
อุ้ยเจอกุ้งแล้วทุกคนเจอกุ้งแล้วเอาตัวใหญ่ก่อนไหม ตัวใหญ่ตัวใหญ่ไม่ค่อยใหญ่นะก็กุ้งแม่น้ำนี่แหละ ไม่ถนัด
แล้ว
นู่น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 
พลาดอีกแล้ว
ไม่ถนัดนี่ไม่ถนัด โอ้ไม่ค่อยแม่นเลยช่วงนี้ ตายแล้ว ยิงจนตายอ่ะ เก็บเอาได้แล้ว เหล็กมันใหญ่กว่ากุ้งอีกมั้งเนี่ย นี่ เดี๋ยว นี่ทุกคนได้แล้วหนึ่งตัวโอเคไป
กุ้ง
เจอกุ้งอีกแล้วครับทุกคนอุ้ย เห็นไหม แดงๆนี่นะเดี๋ยวผมจะซอยให้ดูเลย ตายแล้ว เพราะว่ามันตัวเล็ก มันตัวเล็กแล้วก็ตายเลย เฮ้ย อุ้ย ไม่ตายเว้ย ตัวใหญ่กินเอานี่นี่นี่ ยิงเอาเหรอ ยิงเอาเนาะ
ยิงไปพลาดไปพูด ตาย
ทุกคนมันก็ไม่ค่อยใหญ่นะ แต่มันยิงติดลูกหินแล้วมันเด้งออกมาขึ้นประมาณนั้น ตัวนี้ไม่พลาดครับทุกคน <laughs> เห็นไหมเห็นไหม นี่นี่นี่ประมาณนี้แหละ ไซส์มันก็ใหญ่มาก เจอปลากั้งแล้วทุกคนปลากั้งแล้วปลากั้งโอ้โหสองตัวอุ้ยอันนี้ปลานิลนี่นาม เห็นไหมทุกคนเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ไปนู่นแล้ว นี่นี่นี่ตายแล้วตายแล้ว อ๋อมันโดนแล้วมันโดนแล้ว แต่มัน เวลาเรายิงมันโดนลูกหินเนี่ย ไม่ให้พลาดแล้วทีนี้นี่ เห็นไหมทุกคนเห็นไหม ไม่ต้องส่องตัวมันดิ เพื่อนๆไม่เห็นนี่นี่นี่ เดี๋ยวผมยิงมาให้นะ อู้ปลานิลอยู่ปลานิลอยู่ ว้าวว้าวว้าว ปลานิลทุกคนเอาหมดเล็กๆใหญ่ๆนี่ นี่ทุกคน นี่ปลานิลครับ โอ้ เจอแล้วทุกคนปลากระทิงเมื่อกี้ยิงแล้วสอยแล้วเมื่อกี้ไม่ได้ทันถ่ายนะเดี๋ยวมันรอดอีก เมื่อกี้มันวิ่งมาตรงนี้นี่ปลากระทิงทำไงเดีย มือก็ไม่ถนัด มือไม่ถนัดเลยจับเลยได้ไหมเนี่ย
ตีโย
เดี๋ยวเข้าขึ้นฝั่งนู้นเลยเนอะ โอเคไหม นี่นี่ทุกคน
นั่นเด้
จับเลยนะ
โยเลยมันเนี่ย
โอ้โห นึกว่าตัวใหญ่มากเลย ไม่ใหญ่นี่นะแต่ก็โอเคนะ ดึงแล้วนะ10ห่อ เมื่อกี้หลุด <laughs> ปนินนี่ อย่าให้มันหนีเนี่ย หนึ่งตัวครับ ทำไมมันมีลูกปลานิลด้วยวะ แม่มันอยู่ไหนเนี่ย ไม่รู้ ทอดกรอบอร่อยมากครับผม โอ้โหยิง2ทีได้2ตัวครับทุกคน <laughs> ไม่ใช่1ตัวนะ โอเคไปเก็บ เยี่ยมมาก <laughs> เห็นไหม โอ้ตัวแค่นี้นะกุ้งไม่ใหญ่เด็ก ผมมีตัว ตรงนี้ เขาเรียกว่าปลาอะไรทุกคน ผมไม่รู้จักเลยเอาโฟกัสหน่อยสิกล้องนี่ ผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะ โอเค ไม่ได้จริงๆด้วยเว้ย
ลอกนะ
โอ้ได้ โอ้ยขอ ดูหน่อยดิ นี่ทุกคน เขาเรียกว่าปลาเลยนะปลาติดหินหรือเปล่าเนาะ ไม่ก็ปลาพันนั่นแหละ ทุกคนโอ้ยขอดูหน่อยดูหน่อย โอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ อ๋อมีตัวหนึ่งเหรอ อยู่ไหน
ไปแล้ว
ไปแล้วเหรอ
เดี๋ยวตีเลย
นี่ไงนี่ไง ไปนู่นละตัวเล็กอะ
เรียบร้อย โอเค ใจเย็น
ขาจะน้ำหนอ
ข้าน้ำลงครับ เรียบร้อย
เรียบร้อยเรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
ถ่าย
ถ่ายแล้ว
เรียบร้อยเรียบร้อย
จับเลย
อุ้ยอุ้ยโดนหางหัวเนี่ย ซุ่มซุ่มซุ่ม โอ้ยปลากระทิงเว้ยปลากระทิง เอา เฮ้ยโดนหัวหรือเปล่าเนี่ย ไหนวะ โอ้เกือบหัว เกือบหัวเกือบหัว
มันตัวมัน
นี่ โอเค เอายิงแล้วทุกคนยิงแล้วยิงแล้วได้เปล่านั่นไง ติดมาแล้วว้าว โอ้โห ตัวนี้ ใหญ่กว่าเพื่อนแล้วมั้งเนี่ยเนาะ ไป นี่ มีอีกตัวหนึ่งนะ ตัวรองลงมา
สูงลงลึก
นี่ไงนี่ไงเนี่ย ตัวรองลงมาอยู่นี่ นี่นี่นี่ เห็นไหม
สองตัว
ประมาณนี้ ต้องรับไอ้โคมเหล็กอีกแล้ว เจออีกแล้วทุกคนกุ้งกุ้งกุ้ง ค่อนข้างที่จับปูเลยนะ ตัวนี้ก็ใหญ่อยู่ โดนไหมโดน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  โดนอยู่โดนอยู่ ว้าว
เรียบร้อย
ทุกคนโดนอยู่โดนอยู่ เห็นไหมเห็นไหม โอ้ มันก็ไม่ค่อยใหญ่ แต่ก็ใหญ่กว่าที่เราเคยได้มานะ มีอยู่ 2-3 ตัวมั้งเมื่อกี้ โดนครับโดน
ของพี่
โอเคแล้วทุกคนเราพอแล้วนะดึกแล้ว เอาแค่พอประมาณ นี่ได้ ครึ่งโลถึงไหมเห็น ประมาณนี้ ก็ ห่อหมกหรือว่าทอดดี เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ทำเมนูนะคืนนี้ไปอาบน้ำ นอนดีกว่า มันก็จะมี ไหนจับปลาให้ดูหน่อยดิ มีปลากระทิงเนาะ ปลากระทิงตายยัง อุ้ย เดี๋ยวไอ้ช่อนจะหลุด เดี๋ยวจะให้ดูปลากระทิงนะไม่ค่อยใหญ่แต่ พอตัวพอตัว นี่ มีปลากระทิงปลาก้าง แล้วก็กุ้ง อันนี้ปลามุง ปลามุงหน่อยเนาะ ปลามุง ตายยังไม่รู้นะปลาก้าง อันนี้คือปลาก้างครับ แล้วก็ โอ้โอ้โอ้ ไหนดูกุ้งดิ อุ้ยอุ้ยเป็นไรเป็นไรลื่นลื่น กุ้งก็จะมีไซส์ประมาณนี้นะ ไซส์ประมาณนี้กุ้ง ทอดแล้วมันจะเป็นสีแดงนะโอเค ได้ 3-4 อย่างโอเคเดี๋ยวเราไปฟรีซไว้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ใครจะเป็นคนทำก็ดูอีกทีโอเคครับป่ะ โอเคกลับบ้านละ ปืนยิงปลาง่ายๆ เมนูวันนี้เช้านี้เราทอดเอานะ ทอดแล้วก็ เราทอดคั่วนะไม่ใช่ทอดนี่กุ้งตัวใหญ่อย่างเงี้ย เดี๋ยวชิมให้ดู กรอบมันกลมกล่อม อร่อย ปลาหน่อยดิ ปลาเนี่ยไม่กรอบนะแต่มันอร่อยมากเลยอย่างเงี้ย กุ้งอีกสักตัว อุ้ย อร่อยเลย